เวลาเราไปเดินตามที่สาธารณะสวยๆนะครับ สังเกตไหมครับว่าบางทีพวกองค์ประกอบเล็กๆ ที่เสริมเข้ามาเนี่ย อย่างพวกที่บังแดดกันสาดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เอ่อเขาต้องออกแบบยังไงให้มันดูกลมกลืนไม่เด่นเกินไป แต่ก็ยังใช้งานได้ดี
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ที่แบบน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับการออกแบบพื้นที่ยุคใหม่ๆ ซึ่งก็เป็นที่มาของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้พอดีเลยค่ะ
ครับผม
คือกรณีศึกษาของกันสาด TIERRAS ค่ะ ที่เขาเลือกใช้กับลานกิจกรรมกลางแจ้ง BITEC Live
อ๋อ ที่ BITEC Live
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไบเทคบุรีที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองตอนนี้
ใช่ครับ เป้าหมายก็คือ แล้วมันสะท้อนแนวคิด การออกแบบพื้นที่ยังไงที่ต้องทั้งสวยทั้งใช้งานได้จริง แล้วก็ยืดหยุ่นด้วย ส่วนที่เราจะโฟกัสกันวันนี้คือ BITEC Live
ใช่ค่ะ BITEC Live นี่คือลานกิจกรรมกลางแจ้งเลยค่ะ เขาออกแบบมาให้แบบเปิดรับทุกไอเดียจริง ๆ คือต้องอเนกประสงค์มาก
แต่พอเป็นพื้นที่เปิดโล่งใหญ่แบบนี้มันก็มีโจทย์เฉพาะตัวเหมือนกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องเรื่องร่มเงาเนี่ยแหละ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ต้องการร่มเงานะคะ แต่จะทำยังไงให้มันไม่มาบดบังทัศนียภาพ หรือว่าไปขัดกับดีไซน์หลักของตัวอาคารเขา
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่กันสาด TIERRAS ของ WINDECOR เขาเข้ามาตอบโจทย์พอดี เป็นกันสาดแบบแขนพับดีไซน์จากอิตาลีเลยค่ะ คือความพิเศษมันไม่ได้อยู่แค่ตอนกางให้ร่มนะคะ แต่ตอนพับเก็บเนี่ยมันก็ยังดูเรียบร้อย ดูสวยงาม กลมกลืนไปกับตึก ให้ร่มเงาแบบมีคลาส ไม่ใช่แค่โครงอะไรก็ได้มาติดติดๆไว้
มันต่างจากกันสาดทั่วไปยังไงในบริบทของที่ BITEC Live นะครับ
เขาจะเน้นเรื่องความเรียบหรูค่ะ แล้วก็เส้นสายที่ดูสะอาดตา คือมันไม่ได้มีdetail อะไรเยอะแยะจนดูรกนะคะ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่แค่แผ่นเรียบๆ ทื่อๆ ทำให้ไม่ว่ามองตอนกางหรือพับเก็บเนี่ย มันก็ดูเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์โดยรวม ไม่ได้รู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้มาติดเพิ่มทีหลังหรือเปล่าอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นอกจากเรื่องดีไซน์สวยงามแล้วเนี่ย ฟังก์ชันที่เด่นจริง ๆ ของมันคืออะไรครับ
หัวใจสำคัญเลยก็คือความยืดหยุ่นค่ะ พับได้กางออก ในจังหวะที่พื้นที่ต้องการ อันนี้คือ keyword เลย
อือหือ
ซึ่งต้องการสิ่งนี้มาก เพราะลานกิจกรรมเขาต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานตลอดเวลาเลยค่ะ บางงานอาจจะอยากได้โล่งๆเลย บางงานก็ต้องการร่มเงา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นกันสาดที่มันปรับได้ตามสถานการณ์เนี่ยก็เลยสำคัญมากๆ
แล้วเรื่องวัสดุล่ะครับ เห็นว่าเลือกใช้ผ้าใบก็พิเศษด้วย
ใช่ค่ะ เขาเลือกใช้ผ้าใบ Sunbrella จากอเมริกาเลยนะคะ เป็นเส้นใยอะคริลิกคุณภาพสูง จุดเด่นจริง ๆ ก็คือมันสะท้อนน้ำได้ดีมาก แบบเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวเลยค่ะ
โหจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วก็ทนแดดจัดทน ยู วี ได้ดีมากๆ สีก็ไม่ซีดจางง่าย ซึ่งอันนี้สำคัญสุดๆ สำหรับพื้นที่กลางแจ้งบ้านเราเนอะ เจอทั้งแดดแรงฝนก็หนัก แล้วก็ใช้งานกันจริง ๆ ตลอด
ฟังดูแล้วการเลือกกันสาดนี่ มันมันลงลึกกว่าแค่เรื่องกันแดดกันฝนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
มากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ นี่คือการมองกันสาดเป็นเหมือนการจัดองค์ประกอบของพื้นที่ใช้ชีวิตอะค่ะ ไม่ใช่แค่วัตถุชิ้นหนึ่ง การออกแบบที่ดีจริง ๆ มันต้องเข้าใจบริบทของพื้นที่นั้นๆ แล้วก็ต้องยอมรับเรื่องความยืดหยุ่นด้วย ว่าพื้นที่มันไม่ได้คงที่ตลอดไป มันเปลี่ยนไปตามการใช้งานตามเวลา
มีประโยคนึงที่ผมว่าเออสรุปแนวคิดนี้ได้ดีมากเลย เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากให้คนมองเห็นกันสาดแต่เพราะอยากให้ทุกคนที่อยู่ใต้กันสาดเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ในพื้นที่ที่คิดมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ
คือเน้นประสบการณ์คนใช้เป็นหลักเลย
อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการมอบความสุขขุงแบบนิ่ง ๆ ให้กับลานกิจกรรมนั้นๆ
อืม
กันสาดมันทำหน้าที่สร้างความสบายให้เรา แต่ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ ไม่ได้เด่นออกมาจนผิดที่ผิดทาง แต่กลับช่วยส่งเสริมบรรยากาศโดยรวมให้มันดีขึ้นแบบเนียนๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ว่าการเลือกใช้กันสาดที่ BITEC Live เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยของการออกแบบที่มองครบทุกด้านจริงๆ
ค่ะ
ทั้งเรื่องฟังก์ชันที่ต้องยืดหยุ่น ความสวยงามที่ต้องกลมกลืนไปกับภาพรวม แล้วก็ความทนทานของวัสดุด้วย เพื่อยกระดับคุณภาพพื้นที่สาธารณะ โดยที่ยังเคารพสถาปัตยกรรมเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งก็น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า มีบ่อยแค่ไหนที่เราใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบสนับสนุนเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ ในพื้นที่ที่เขาออกแบบมาอย่างดี
ครับ
โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตเห็นมันด้วยซ้ำไป
จริงด้วยครับ
แล้วการที่องค์ประกอบพวกนั้นมันดูกลมกลืน เนียนไปกับพื้นที่จนแทบจะล่องหนได้เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นตัวบอกความสำเร็จที่ดีที่สุดของการออกแบบเชิงบูรณาการก็ได้นะคะ